สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ สวนคุณตานาคุณยายนะครับ ทางขึ้นทางลงลำบากนะครับ สูงจาก เราเคยถมแล้วครับ ดินมันก็ทรุดลงนะครับ ทำให้ต้องได้มาถมใหม่ครับ รถเข้าออกลำบากมากนะครับ ก็เลยต้องได้ จัดการนะครับ ตรงนี้ใช้อยู่สามรถนะครับ ใช้สามรถลูกลูกลังนะครับ อย่างดีนะครับ ลูกลังแดงอย่างดี นะครับ พอดีเพิ่นว่าเราอยู่ ในนาแคนะครับ ลูกรังของเราก็จะอยู่โซนของนาแคนะครับจึงไม่ลำบากนะครับ ราคาจะต่างกันนะครับ ถ้าอยู่ดงหลวงนะครับ ถ้าเราไปสั่งก็รถละพันนะครับ นะต้องวิ่งจากนาแคนี่ขึ้นไปนะครับ แต่ของเราไม่ต้องนะครับ ถ้าเขาไม่มาดันไม่อะไรนะครับเนี่ย ผมก็ออกจาก สวนไม่ได้นะครับ มีธุระจำเป็นต้องไปร่วม กิจกรรมบุญ ข้าวห่อประดับดินนะครับ ของ บ้านกระเหลืองดงนะครับ ซึ่งทำงานอยู่ที่ โรงเรียนบ้านกระเหลืองดงนะครับ ก็ต้องได้ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตรนะครับ